ค่ะวันนี้นะคะก็คือเราจะมี ที่ผ่านอีเวนต์เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนาะก็คือเรามีการเดินแฟชั่นโชว์นะคะ เพื่อเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ ซึ่งในนั้นน่ะก็จะโชว์ในเปิดตัวของคอลเลคชันที่เป็นคอลเลคชันรักโลกก็คือเป็น เส้นใย cotton นะคะที่เป็นตัวรีไซเคิลที่นำ cotton ตัวเก่านะคะกลับมา reuse ก็คือใช้ใหม่นะคะ แล้วก็พร้อมกับ กางเกงยีนคอลเลคชันใหม่ที่มีทรงมากมายนะคะ มีทรงต่างๆ มากมาย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกใส่กันค่ะ
อย่างพี่บีมพี่ออยครับวันนี้มาเดินเป็นไงครับลองใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าใส่สบายมากแล้วก็เข้ากับทรง
อ่าใช่
ร่างกายมาก
<laughs> เข้ากับรูปร่าง
<laughs> จะพูดยังไงเข้ากับรูปร่างเออ
อย่างออยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ออยก็จะชอบใส่เอวสูง ตอนแรกก็ตอนดูก็เอ๊ะมันจะเอวสูงหรือเปล่าแต่พอใส่อ่ะมันเป็นเอวสูงที่แบบกำลังดีเลย แล้วก็ ตรงช่วงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แนบตัวกำลังสวย ช่วงขาก็ดีคือ แล้วความยาวขากางเกงคือดีไม่ต้องไปตัดอีก <laughs> เหมาะกับคนไทยมากเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบว่าใส่กันทุกวันแบบ
ใช่
ใช่ปกติเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วออยก็จะมีตั้งแต่แบบสั้น ยาวขาเล็กขาใหญ่คือมีหมดเลยค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยใส่แล้วมันเบาสบายมาก เพราะว่าเขาเป็นผ้าแบบเป็นเหล็กเป็นผ้ายืดด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ น้ำหนักก็ดี ใส่สบายมาก
ใช่ใช่
อะไรค่ะ
เยอะไหม
ก็ฝากทีม bearbeary ด้วยนะครับ ก็ ของเราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะแต่ว่าเราก็พยายามนำนวัตกรรมต่างๆ ที่เป็นนวัตกรรมระดับโลกนะครับมานำเสนอสู่ลูกค้าของเราทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น นวัตกรรมการผลิตที่ รักโลกนะครับ ก็ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอยากมอบให้ลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับทีม bearbeary
ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่บีมพี่ออยต่อ